หนึ่งสองสามสี่ห้ากล้องไม่สวยนะครับ ก็เลยไม่อยากมาถ่ายนะครับนี่ ปกติดอกไม้งามอยู่แล้วนะครับนี่ ดอกไม้งามบ้านหาดแพงนะครับนี่คัดแต่ช่างฝีมือเอกนะครับนี่ เสียบหน้าเสียบหลังเสียบหลังเสียบหน้าอยู่นี้นะครับนี่ <laughs> นะครับนี่ท่านกินกับท่านกินกับเที่ยงแล้วบ่นี่ โอ้ยแซ่บแซ่บไปซิมมาเบิดแล้วว่าหั่น นี่นะครับนี่ <laughs> ยังก็เนื้อหมูกับข้าเขียวได้เท่ามาอย่างนี้โอ้ยจะเป็นเป็นตะนายครับ เด้อนะครับ <laughs> ดอกไม้งามนะครับนี่ดอกไม้กับคนนี่ไม่รู้อะไรอายุน้อยกว่ากันนะครับ คนจัดนะครับ <laughs> โอ้ นะครับ มีแต่ดอกงามๆนะครับนี่ ไอ้ท้ายรูปไอ้ท้ายรูปเขาก่อนจะไปเนาะ นี่นะครับ ช่างฝีมือเอกนะครับ เสียบหน้าเสียบหลังอยู่นี่นะครับนี่ <laughs> จะว่าสิแล้วจะมาถ่ายเนาะ กล้องไม่สวยนะครับ ก็เลยไม่อยากมานะครับ ถ่ายออกมาแล้วภาพขี้ลายขี้ลายนะครับนี่ <laughs>
ยังแต่ดอกไม้งาม
เด้อนะครับนี่ ปาดปักมาแต่เช้าหุ่นบ่เนี่ย
ปักวางสิบโมง
ปักวางสิบโมง
วางเคนนี่แหละ
โอ้โหผู้ใดเป็นเจ้าภาพดอกไม้เนาะนี่ฮะ ร่วมกันเบิดบ้านบ่
เบิดบ้านค่ะเจ้าภาพรักกับท่านพระครูล่ะค่ะ
ท่านพระครูนะครับพร้อมญาติโยมนะครับ สั่งมาแต่นู้นนะครับนี่
โยมนิตยาก็เป็นผู้ประสานงาน
โยมนิตยาเป็นผู้ประสานงาน นะครับ ดอกไม้งามมาแต่ไกลแสนไกลนะครับนี่
มาจากนครปฐมค่ะ
สิอ้อมมองได้ในระบาดนี่ ทั้งหุ่นกับแม่นบ่พระประธานนี่หุ่นกับแม่นบ่
จัดไปเรื่อยๆ
จัดไปเรื่อยๆเนาะจัดไปเรื่อยๆจนถึงวันที่สองนู่นนะครับนี่
จนกว่าดอกไม้จะหมด
จนกว่าดอกไม้จะหมดนะครับนี่ นี่ก็ช่างฝีมือเอกนะครับ นี่เหลือแต่เอาหมอนนะครับ เอาหมอนมาวางไว้แล้วก็จัดดอกไม้ไปเรื่อยนะครับนี่ <laughs> นั่งนานแล้วปวดหลังก็ต้องใช้หมอนนะครับ โอ้ยมันต้องมีหลายวิธีจักหน่อยได้จัดจะสิงาม
ใบใบอันนี้ไม่เลย
เด้อนะครับโยมเขามีกุศลศรัทธานะครับ จัดดอกไม้นะครับ จัดประจำก็เลยฝีมือเอกนะครับนี่
เอาจงไว้
<laughs> นู่นนะครับนี่ พระไม่ทำไม่เป็นก็มาท้วงเอานะครับ เหลือธรรมาสนะครับ อีกที่หนึ่งที่ยังไม่ได้จัดนะครับนี่
เดี๋ยวจะเอาไปจัด
หางนกยูงหางหนึ่งไม่ได้ใส่เนาะ มื้อน่ะมาทวงเพิ่นอยู่หางมันคือใหญ่ให้แท้ว่าซั่น <laughs> เฮ็ดบ่เป็นแต่ว่าทวงเป็นนะ เด้อนะครับ วันที่สองนะครับ งานปฏิบัติธรรมนะครับ เริ่มวันที่สองใครจะมาก่อนนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ รับได้ทุกวันนะครับ จนถึงวันที่สิบสอง มกราคม เอาวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับ พูดผิดนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะมาไม่ถูกงานนะครับ